อุ้ยแมทวันนี้ PB ก็ได้อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์นะครับผมก็เราจะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับแต่ผมบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมจะได้เห็นผมเลือด142แน่นอนนะครับถามว่าได้มายังไงเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูที่หลังนะครับแต่เรามาดูก่อนนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับมีอะไรเข้ามาอัปเดตบ้างอ่ะมาดูนะครับผมก็อย่างที่เราเห็นนะครับ skin ตัวละครมาใหม่นะครับผม skin ตัวละครมาใหม่แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวละครเก่านะครับเอามาขายเป็นกล่องเป็นเซตนะครับเอามาขายใหม่นั่นเองคือต้อนรับวันวาเลนไทน์เนาะวันวาเลนไทน์วันที่14นั่นเองนะครับแล้วก็ดูเลยว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับก็จะเป็นของเก่าๆเนาะ ของเก่าๆที่เคยเอามาขายนั่นเอง รู้สึกว่าทีเด็ดมันจะอยู่แค่ตรงนี้แหละนะทีเด็ดไอเทมนี้นะครับเพิ่มเลือด HP เป็นบวก10นะครับเพิ่มอีกบวก10อย่างสมมติผมมีเลือด132อยู่แล้วใช่ไหมพอมีไอเทมเนี้ยคือมันถ้าเรารับปุ๊บมันจะใช้ให้เองอัตโนมัติเลยนะครับคือไอเทมเนี้ยมันไม่สามารถแบบว่าดองเก็บไว้ได้นะก็คือถ้าเรารับปุ๊บมันก็จะใช้เลยทันทีนะครับก็อย่างที่เราเห็นนะครับอันนี้ผมใส่เกาะ20แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีไอ้นี่ด้วยเนาะไอเทมช็อกโกแลตนะครับเพิ่มเลือดบวกอีก10มาดูซิว่ามันจะอึดหรือเปล่าแต่คิดว่ายังไงก็คงไม่อึดนะครับเพราะว่าคนในเซิร์ฟเวอร์ยิงกันโหดชิบหายวายวอดเลยนะครับแม่งยิงทีนี่โอ้โห เลือดหายเลยต่อให้คุณเลือดเยอะแค่ไหนนะ <laughs> ต่อให้คุณเลือดเยอะแค่ไหนบอกเลยว่าไอเทมแค่นี้ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าละมา อันนี้หน้าจอแบบขนาดท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเหมือนเป้าแม่งใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับก็บอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้ผมเล่นจอใหม่แล้วเว้ย ผมเล่นจอใหม่แล้วนะครับไม่ได้จะมาอวดนะแต่บอกไว้นั่นเองนะบอกไว้เฉยๆนะครับ ก็ถามว่าสุดท้ายแล้วผมตัดสินใจยังไงเนาะก็ตัดสินใจซื้อใหม่นั่นแหละครับ รอบนี้ก็เป็นจอ240 เฮิร์ตซ์นะครับ เป็นจอ240 เฮิร์ตซ์สำหรับผมก็ลื่นขึ้นนิดนึง <laughs> สำหรับผมก็ ดีขึ้นนิดนึงมันก็ดีขึ้นนิดนึงนะนิดนึงนิดนึง เฮ้ยใครเพิ่มเลือดให้โอ้โหเพื่อนให้เหรอหรือยังไง เพื่อนบอกกูไม่ได้เพิ่มให้มึงกูจะเพิ่มให้ตัวกูเองเว้ยมึงมาโดนเอง <laughs> ไม่อย่าลุมฉันแบบนี้โอ้เดี๋ยวสับว่าวเฉย สับว่าวเฉยเลย โอ้โหเรียบร้อยครับอีกคนหนึ่งทำไมไม่ตายวะอ๋อกูโดนข้างๆเลย คือเอาง่ายๆนะครับจอใหม่มันเล็กกว่าจอเดิมผมมากเลยคือจอเก่าเนี่ยมันจะเป็น32นิ้ว165เฮิร์ตซ์ภาพ 2K นะครับแต่เนี่ยเป็นแค่ Full HD นะครับ23นิ้วเอง23 24นิ้วประมาณนี้ นะครับ โอ้โหแตกง่ายจังวะ นะยิงกันเรื่อยๆยิงกันเรื่อยๆเลย อ๋อระเบิดควัน เนี่ย1,000 เมตรเราก็ยิงแตกได้1,000 เมตรเราก็ยิงแตกได้ หลับ โอ้โหตัวซุ่มยิงในบ้าน พี่ตาตัวจริงป้านี่ ตัวปลอมครับผมตัวปลอมครับ
Double kill. Chain stopper. Chain killer. Chain killer.
ไป เดี๋ยวค่อยตอบก่อนนะ ขอเล่นก่อนเด้อพี่ขอเล่นก่อนเด้อ โอ้ย มากันไม่พักเลย ถึกจังวะตะ <laughs> ใช่เหรอถึกเหรอวะตัวผมถึกเหรอ เหรอผมเพิ่งรู้ผมว่ามันไม่ต่างจากเดิมนะไม่รู้อะความรู้สึกผมมันบอกกันอะ จริงๆ ผมคิดว่ามันไม่ค่อยต่างจากเดิมอะผมคิดว่ามันก็เหมือนเดิมอะมันบอกไงดีอะไม่ได้กวนตีนนะครับแต่ว่าพูดตามจงตามจง ก็คือตามตรงเนี่ยผมคิดว่ามันแบบ เหมือนเดิมอ่ะไม่รู้ดิผมว่ามันน่าจะเหมือนเดิมอ่ะเหมือนมันก็ยิงกันโหดขึ้น <laughs> ตาอยากยิงตาโอ้โห เอางั้นเลยเหรอพี่ตัวจริงจอจะไม่แตกครับ <laughs> อ้าวจอผมไม่แตกเว้ยตอนเนี้ย <laughs> คุณได้ยิงผมสมใจแน่นอนอ่ะแล้วผมก็ขี้เกียจหาห้องอื่นด้วยจริงๆ เรามาเล่นเรื่อง142เฉยๆนะคนเด้อ แล้วก็มีแค่นี้แหละ เบาหน่อยนะเอาอะไรมาเบาวะ แกโหดกว่าฉันแน่นอนนะไม่ต้องกลัวหรอก เฮ้ยโอ้โห <laughs> ทำอะไรของกู <laughs> อายคนดูมากเลยอายคนดูมากเลยขอโทษคนดูผมขอโทษครับ ผมว่าคนดูน่าจะขัดใจแล้วใครทำอะไรพี่โอ้ไม่เอาเกรงใจไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ใคร ทำไมคุณเป็นใครเนี่ยคุณใจดีมากเลยเนี่ย คุณ FC ผมใช่ไหมอ่ะ <laughs> แต่ผมเกรงใจอ่ะปั๊มเองเหอะจริงๆ ผมใช้แล้วมันไม่คุ้มอ่ะแบบปั๊มให้ผมมันไม่คุ้มอ่ะ <laughs> ผมแป๊บๆเดี๋ยวก็ตายแบบตายแบบตายโง่แบบโดนยิงชุดเดียวตายเลยอย่างเงี้ย แล้วผมก็มีอยู่แล้วด้วยไง เกรงใจครับอันนี้เกรงใจถ้าคุณมาดูคลิปนะ บอกไว้ก่อนเลยเกรงใจครับพูดจริง แมวปั๊มเองเหอะ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะต้องช่วยผมยิงนะต้องช่วยผมยิงเพราะว่าผมคนเดียวเอาไม่อยู่หรอกตอนเนี้ย เนี่ยมันจะมากันเรื่อยๆเลยครับคนดู <laughs> อุ้ยแพดคิวว่ะ เดี๋ยวข้างบนมาอีกเดี๋ยวข้างบนว้าย ทำอะไรมาถึงยิงใส่ผมตกใจหมดนึกว่าศัตรูมาลูดกูแล้วเนี่ย โอ้โหทีมกู ไม่ได้ออกจากบ้านเลย เขาว่างั้นนะ เดี๋ยวก็ได้ออกแล้วจากบ้านนะไม่ต้องกลัว จริงๆ เฮ้ยใครเพิ่มเลือดอีกแล้วโอ้โหขอบคุณมากครับโอเคเพิ่มให้ก็ได้โอเคผมยอมให้คุณเพิ่มแล้วแต่คุณต้องเพิ่มให้ตัวเองด้วยนะ คุณต้องเพิ่มให้ตัวเองด้วยนะ โอเคคนเต็มห้องแล้วปะคนเต็มห้องแล้วยิงพี่ตาไม่ทันว่ะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวก็ทันนี่ตายแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแหละคือไซส์ที่แบบว่าผมไม่อยากให้แบบเขาปั๊มให้ผมไงเพราะว่ามันเสียฟรี <laughs> ดูดิผมโดนยิงแล้วผมแบบ โดนแบบช็อตโง่ๆเกินอะ แบบโผล่ไม่ออกก็ยิงอะไรเงี้ยอันนั้นไงเห็นไหมอีกแล้วเห็นไหมก็ดู <laughs> ยังไม่ทันอะไรเลย ไม่มียิงไปงั้นละ โอ้โห เริ่มแตกง่ายแล้วว่ะเริ่มแตกง่ายแล้วว่ะหน้ากากทำไมมันไม่หนาเลยอ่ะโอ้โห เจมครับอยู่ไหนครับตรวจสอบหน้ากากตรวจสอบ item ผมที ผมว่ามันแตกง่ายไปนะคนดูคิดว่าผมแตกง่ายไปไหมเนี่ยเด้งแล้วเด้งแล้วเจมได้ยินครับเจมได้ยินนะเฮ้ยเพิ่มเลือดให้ผมอีกแล้วอ่ะเอาเลือดเอาเลือด หายกันหายกัน <laughs> นะ ปั๊มบ้างนะคุณก็ต้องปั๊มบ้างนะ อย่าให้ผมอย่างเดียวไม่คุ้ม จริงผมแม่งเล่นไม่คุ้มไม่ใช่หรอกเว้ยมันมีแค่นี้จริงๆอ่ะเหตุผลอ่ะ นั่น โอ้โห จากไหนวะ มาซองควงมาเยอะแล้วขอเล่นซองซอมบี้หน่อยนะกันนะครับเพราะว่า ซองซอมบี้มันโหดกว่ามันโหดกว่ามันโหดกว่าเข้าใจบ่ เข้าใจบ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยสวนหมดสวนหมดอีกแล้ว หน้ากากเด้งเริ่มเด้งแล้วว่ะหน้ากาก โอ้โห มาไม่ให้พักเลยว่ะมาไม่ให้พักเลยว่ะ โอ้โหสับว่าวจังวะ จริงๆนะ ทำไมรู้สึกตัวเองสับว่าวบ่อยมากอะ โอ้โหดูดิครับ โอ้โหพลซุ่มยิงในบ้านเขานี่ซุ่มยิงดีมากนะแหมยิงหัวกูเนี่ย แบบ ยิงง่ายเลยโอ้โห เซ็งว่ะผมเซ็งมากเลยตาเนี่ยถึงผมจะยิงได้เยอะแต่ผมรู้สึกเซ็งๆอ่ะเหมือนแบบ มันไม่สุดอ่ะ <laughs> เหมือนเล่นได้ไม่สุดอ่ะเหมือนโดนสกัดตลอดเลย มาเล่นขำๆต่อ มันต้องขำๆเยอะแล้วล่ะ เพราะถ้าไม่ขำคนดูจะเครียด อะไรมุกเหรอเนี่ยนี่คือมุกเหรอเนี่ย พยายามจะเล่นมุก <laughs> พยายามจะเล่นมุกแม่งไม่ใช่มุกแล้วเนี่ย นี่มันมุกหรือเปลือกหอยครับเนี่ยโอ้โหปาระเบิดมาแบบนี้โอ้ระเบิดแก๊สอย่างนั้นเหรอ แกหลอกฉันคนนี้อย่างนั้นเหรอโอ้ เฮ้ยใครครับเนี่ย เรียบร้อยหลับ หลับสบายที่นอนซาเตล เฮ้ยเดี๋ยวโดนหัวโดนหัวก็ต้องระวังครับคนดู โอเค ยิงมันๆเพลินๆ จริงๆนะ เฮ้ย ผมเสียวข้างบน เดี๋ยวโดนข้างบนช้อนขึ้นมาทำไงครับคนดูนั่นไง ตุ้มตุ้ม มาอยู่ไหนตัวหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ย เอาเมื่อกี้มั่วนะเว้ย มั่วเว้ยเมื่อกี้มั่ว เฮ้ยมั่วจริงครับคนดูผมไม่ได้ถ่อมตนเลยผมพูดเลยมั่วมั่วผมมั่วจริง แต่ก็พยายามเล่นให้ดีที่สุดแหละนะ เพื่อให้คนดูได้เพลิดเพลินกับการที่เราดูวิดีโอของเรา เฮ้ย หลังเข้ายิงศพซ้ำพี่อย่างนี้เหรอ ซองเจ้านะข้าก็มีนะรู้เปล่า ซองเจ้าข้าก็มีนะรู้เปล่ามายิงสับเอ้ยยิงสับยิงศพซ้ำพี่นะ ยิงศพซ้ำพี่อย่างนั้นเหรอ เกมไม่จบก่อนโอ้เซ็งว่ะไม่งั้นนี่ผมซัดแล้วเธอเกมจบก่อนไง <laughs> ก็ไม่รู้นะวิ่งตามไปจริงๆแล้วผมจะยิงได้หรือเปล่า <laughs> เผลอๆแม่งโดนก็ซัดหงายกู <laughs> อ่ะแค่นี้ก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.